ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อางวันนี้ผมลองใส่ ฟางนะครับ ให้กบกินดูนะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูฟางแล้วนะครับ ปลานี่เขากินดีมากนะครับ ผมก็เลยเอามาใส่ในบ่อกบเพื่อที่จะ ให้กบใช้เป็นแพแล้วก็ เวลาฟางเขาเน่านะครับ กบก็จะกินนะครับ พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ ว่าฟางนี่จะหมดไหมครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ไป ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้กบเขาได้ ขึ้นมาเป็นแพนะครับ แล้วก็ เขาจะได้กินฟางด้วยนะครับ โดยธรรมชาติของกบนี่เขาจะกิน เหมือนเหมือนกับปลานะครับ กินทุกอย่างเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ากินฟางสดๆนะครับ ต้องเป็นฟางที่เน่า นะครับ เขาก็จะกิน นี่แหละครับ พี่น้องคอยติดตามและสังเกตดูนะครับ เพราะว่ากบนี้ใหญ่เร็วมากนะครับ ใหญ่ผิดปกติเลยนะครับ ผมก็ สันนิษฐานว่า ช่วงนี้เขารีบกิน รีบเก็บสะสมอาหารนะครับ เพราะว่าอีกนะครับ เขาก็จะ ไม่กินอาหารนะครับ หรือเราเรียกว่ากบจำศีลนะครับ ในช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับ ครับพี่น้องดูได้นะครับ กบอารมณ์ดีมาก นะครับ นี่แหละครับ ก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติกบเขาจะชอบซ่อนตัวอยู่ ใต้ฟางลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็สังเกตดูเขาก็กินจริงๆนะครับ ผมเคยใส่มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ขนาดนี้แหละครับ ใส่แล้วก็หาย ฟางหายหมดเลยนะครับ ผมก็เลยใส่อีกนะครับ อันนี้เป็นรอบที่สองที่ผมใส่ฟาง นะครับ เพื่อเป็นการทดลองดู นี่แหละครับการเลี้ยงกบโดยใช้ฟางโดยใช้ผักทบชวานะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุน นะครับเพราะว่ากบนี้หากว่าให้อาหารอย่างเดียวเนี่ยเขากินจุมากเลยนะครับกบ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์ขนาดกลางนะครับ เนี่ยทางนี้ไซส์ใหญ่ นะครับก็คลิปนี้ การใช้ฟางเป็น แพนะครับให้กบลอยและกบก็กินเป็นอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวฟางหมดวันไหนผมจะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรเราก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ การใช้ฟางเป็นอาหารเสริมกบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับให้ขวัญและกำลังใจนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ